วิธีเปลี่ยนปกคลิปใน Facebook ใน 1 นาทีด้วยมือถือ ง่ายๆค่ะ ให้เพื่อนๆมาที่ Creator Studio แอปนี้เป็นแอปตัวจัดการหลังบ้านของ Facebook นะคะ แล้วก็ไปที่คลิปที่เราจะเปลี่ยนปกนะ อันนี้คือคลิปนี้นะคะ วิธีเพิ่มเพื่อนใน Line OA ก็คลิกที่ Edit Post ค่ะ มองลงมาด้านล่างจะมีคำว่า Thumbnail ให้คลิกที่ Add Thumbnail เข้าไปค่ะ เลือกภาพที่เราสร้างไว้แล้ว แล้วก็กด Next เลยค่ะ เห็นไหมคะ ภาพปกมาแล้ว เรียบร้อย แล้วก็กด Save ค่ะ เข้าไปดูกันนะคะว่า Facebook ของเราเปลี่ยนปกหรือยัง ครูก็จะเข้าไปที่เพจของครูนะ เลื่อนลงไปข้างล่างว่าเปลี่ยนหรือยังแอนแอนแอนเห็นปะ เปลี่ยนแล้ว สวยปะ แค่นี้เอง เพื่อนๆ อย่าลืมเอาไปทำนะคะ ปกคลิปที่สวยจะดึงคนเข้ามาดูคลิปเพิ่มขึ้น ถ้าชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ติดตามได้ที่เพจครู Vanda สอนมือใหม่ใช้ Line OA ค่ะ สวัสดีค่ะ